สายการบิน Air Japan ประกาศเลิกกิจการเที่ยวบินสุดท้ายในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก ประชาชาติธุรกิจ ไลน์ทูเดย์ คิดดูสิครับหลายคนอาจจะตกใจและอึ้งไปชั่วขณะกับข่าวนี้ เพราะใครจะคิดว่าสายการบินที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานจะต้องปิดตัวลงแบบกระทันหันมาดูกันว่าเรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้น และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ เพราะมันสะท้อนถึงความผันผวนของอุตสาหกรรมการบินที่ทุกคนกำลังติดตามกันอยู่ สายการบิน Air Japan ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ANA Holdings ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะยุติการดำเนินงานทั้งหมดในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก นี่คือหลังจากที่พวกเขาให้บริการมาได้แค่เกือบ สอง ปีเท่านั้น เองเที่ยวบินครั้งสุดท้ายจะเป็นเที่ยวบินจากสิงคโปร์ไปยังสนามบินนาริตะในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบหก เวลา ศูนย์นาฬิกาห้าสิบห้า นาทีเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสนามบินนาริตะคือสนามบินหลักของโตเกียว ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศ กลุ่ม ANA อธิบายว่าการตัดสินใจนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผน ปรับกลยุทธ์แบรนด์ เพื่อปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกและอุตสาหกรรมการบินที่กำลังเผชิญกับความท้าทายมากมาย หลังจากที่ Air Japan ยุบตัวแล้วกลุ่มสายการบินจะเหลือเพียง สอง แบรนด์หลักคือ ANA ซึ่งเป็นสายการบินที่ให้บริการเต็มรูปแบบ Full Service และ Peach Aviation ที่เน้นราคาประหยัด Low Cost เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ANA จะมอบประสบการณ์การบินที่ครบครัน เช่นอาหารอร่อยๆ และที่นั่งสบายๆ ในขณะที่ Peach Aviation จะช่วยให้คุณเดินทางได้โดยไม่ตัก ต้องเสียเงินมาก บริษัทระบุว่าการปรับโครงสร้างนี้จะช่วยเพิ่มกำไรและความสามารถในการแข่งขันของทั้งกลุ่ม โดยการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่อุตสาหกรรมกำลังเผชิญกับแรงกดดันต่างๆ เช่นสงครามในยูเครนที่ส่งผลต่อราคาน้ำมันและเสถียรภาพโลกการล่าช้าในการส่งมอบเครื่องบินใหม่ จากโรงงานและปัญหา อี โอ จี Aircraft on Ground ที่กระทบกับเครื่องบินตระกูล Boeing เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ของกลุ่ม ซึ่งหมายถึงเครื่องบินเหล่านี้ ต้องหยุดบินชั่วคราว เพราะปัญหาเทคนิคหรือความปลอดภัยทำให้ต้นทุนสูงขึ้น และแผนการเดินทางล่าช้า และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่ได้สังเกตครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการบินไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง การยุบ Air Japan เพื่อรวมฝูงบินและบุคลากรเข้าสู่ ANA หลัก จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในการดำเนินธุรกิจ ระหว่างประเทศของ ANA เช่นเดียวกับการเพิ่มเส้นทางบินใหม่ หรือปรับปรุงบริการแต่บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการยอมแพ้ต่อความท้าทายของตลาด หรืออาจเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดเพื่อไม่ให้เสียเงินเปล่าในสายการบินที่ยังไม่เติบโตเต็มที่คุณคิดว่าอย่างไรครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ในยุคที่การแข่งขันสูงขนาดนี้ การตัดสินใจครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ในการใช้ทรัพยากรของกลุ่ม และรักษาความยืดหยุ่น ในการตอบสนองต่อสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตามที่ ANA Group กล่าว เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นลองนึกภาพว่าการรวมทรัพยากร เปรียบเสมือนการนำทีมฟุตบอลที่มีนักเตะเก่งๆ มาจากทีมเล็กๆ มารวมกันเพื่อสร้างทีมใหญ่ที่แข็งแกร่งขึ้น และชนะการแข่งขันได้ มาดูที่จุดเริ่มต้นของ Air Japan กันบ้างครับ สายการบินนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะ สายการบินลูกผสม Hybrid Carrier ซึ่งเป็นแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างสายการบินเต็มรูปแบบ และราคาประหยัดเพื่อให้บริการในเส้นทางเอเชียด้วยราคาที่ทุกคนจับต้องได้และบริการที่อยู่กึ่งกลาง ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้ที่นั่งสบายพอสมควรแต่ไม่หรูหราเท่าแอร์เนอร์และราคาตั๋วก็ไม่แพง จนเกินไปเหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการสมดุลระหว่างคุณภาพและราคา ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบห้า Air Japan เพิ่งประกาศเพิ่มความถี่เที่ยวบินระหว่างสิงคโปร์โตเกียว ให้เป็นเที่ยวบินประจำทุกวันตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป พร้อมชูจุดขาย ราคาตั๋วขาเดียว เริ่มต้นเพียง สองร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์สิงคโปร์ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนับว่าเป็นราคาที่น่าดึงดูดสำหรับเส้นทางนี้ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแต่ที่นี่คือส่วนที่มันน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างมากขึ้น เพราะหลังจากประกาศได้ไม่ถึง สอง เดือนสายการบินกลับต้องยุติการให้บริการทั้งหมด และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามครับ เพราะมันสะท้อนถึงความท้าทายของตลาดการบินในเอเชียที่มีการแข่งขันรุนแรง และต้นทุนสูงมากๆ ตัวอย่างเช่น การแข่งขันกับสายการบินอื่นๆ ที่มีเส้นทางคล้ายๆกันหรือต้นทุนน้ำมันที่ผันผวนทำให้กำไรลดลงจริงๆ แล้วเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวก็ส่งผลทำให้คนเดินทางน้อยลงด้วย คุณคิดว่าการเปิดสายการบินใหม่ ในตลาดเอเชียที่แข่งขันสูงแบบนี้เสี่ยงมากเกินไปหรือไม่ หรือมันเป็นโอกาสที่ควรลอง อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ Air Japan ประกาศหยุดให้บริการเที่ยวบินสุดท้ายมีนาคม สองพันยี่สิบหก เอช ที ที พี เอส colon slash slash www pressure net slash breaking news slash new หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เก้า question mark um source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer underscore click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www pressure net เอช ที ที พี เอส colon slash slash www pressure net slash question mark um source เท่ากับ land today and medium เท่ากับ footer underscore click และนี่คือจุดที่น่าสนทนา การยุบสายการบินใหม่ๆ อย่าง Air Japan จะช่วยให้ ANA กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า หรือมันเป็นสัญญาณว่าอุตสาหกรรมการบินกำลังเข้าสู่ยุคที่ยากลำบากมากขึ้น คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับ บางทีความเห็นของคุณอาจจุดประกายการถกเถียงที่น่าสนใจได้เลย